โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมในเดี๋ยวเราสู่รายการ Pat Gaming นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกัน โอเค ไปไป ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะว่าเพราะว่าขี้เกียจนั่นเองนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ผมจะพยายามลงนะครับ พยใช้คำว่าพยายามนะครับอุ้ย ใช้คำว่าพยายามนะครับ พยายาม What the fuck มีของแค่นี้ ทำไมมันกดออกยากจังวะ โอเคแล้วบ้าน บ้านก็จะอยู่ อยู่หลังไซด์ดีแหละ ตอนนี้เราก็ต้อง ตัดไม้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวน้ำแม่งพัง ต้นไม้ต้นไหนอยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้โห แม่งอยู่ซะนู่นเลย what the fuck อาจจะมีซึดๆบ้างนะครับ ก็ไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ครับ แล้วแต่ ว่าผมจะ ตั้งใจลงคลิปหรือเปล่าไงก็แบบ ช่วงนี้แม่ง ไงอะ ขี้เกียจอะ ก็เดี๋ยว ต้องดูนะครับว่าผมจะลงเกมอะไรบ้าง แต่น่าจะมี มาใหม่หลายเกมเลยแหละ ต้องดูก่อนว่าผมอยากเล่นเกมอะไรนะ ไอเกมที่มันเป็นเอาชีวิตรอดบนแพนี่มันแบบยังไงไม่รู้ว่ะ ตอนแรกผมว่าจะลงนะ แต่ว่า มัน มันไม่เหมือนแบบบนคอมมัน ผมว่ามันยากกว่าว่ะ ถ้าเกิดมันอัปเดตมาเป็นเหมือนบนคอมนี่ผมว่ามันอะแบบโคตรน่าเล่นอะ ผมว่าอัน อันที่มันทำลงโทร โทรศัพท์นี่มันแบบผมว่า มันยังไงไม่รู้อะ มันในความรู้สึกผมมันแบบ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ คือผมเป็นคนไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษไงเลยไม่ค่อยรู้เรื่อง นะ ก็พอได้อยู่ก็แค่ Minecraft นี่แหละ แล้วก็เกมอื่นนะครับ อาจจะมี Gangstar Vegas เข้ามาด้วยนะ ก็ไหนๆก็ได้ตัวสมัยแล้วก็ cast ไปเลยนะ เผื่อคุณผู้ชมเบื่อ Minecraft ไง อันนี้นะครับ ไม่มีการลบ map แน่นอนนะครับผม นะครับ ก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนไม่แน่ว่าอาจจะมีคนเข้ามาเล่นด้วยนะครับ นี่ครับผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เหมือนอันก่อนแน่นอนครับ ที่เล่นสาม part หยุดสี่ part หยุดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ เล่นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเค พูดมากจริงกู เพื่อพูดพูดไม่ให้เบื่อไงครับ โอเค เราก็ต้องเอ่อไปที่หมู่บ้านสินะ ไปทำไม อ๋อ แล้ว เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยว เอ็น พี ซี แม่งตาย แล้วสร้างบ้านอยู่บนนี้ดีไหม อืม เราต้องเลือกจุดใดสักที่หนึ่งแล้วถางให้มันเป็นที่ราบ เฮ้ย แอบอืมเอ้ย โอ้โห หมู่บ้านอีกแล้ว โอ้ ทำไมมันเยอะจังวะ What the fuck เราจะสร้างบ้านอยู่แถวๆนี้แหละครับ ไม่ไปไหนหรอก ให้มีน้ำก็พอแล้ว นะ ไม่ต้องเดินไกล โอเค เอาแค่แค่นี้พอ อุ้ย ตรงนั้นวัวแกะเยอะเนอะ เฮ้ย เรา โอ้โห แม่งริมน้ำเว้ย เฮ้ย เอาเปล่า คุยกับใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย เออ สร้างบ้านแถวๆนี้ก็ได้นะครับ โอ้ หวัดดีน้องไกลอ่ะ นี่ ผสมพันธุ์ เอื้อ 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 อ่ะ อ่ะ โอเค นะ ตัว craft ตัว craft crafting table แบบ เออของน้องไก่ ทำ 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 pickaxe ดีกว่า pickaxe โอเค good job แป๊บนึงนะครับ โอเค แล้วก็ นี่ แกะน้อย ไม่ได้ใส่เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษด้วยนะ เดสมอลลี่นะครับ ตอนนี้คืออะไรที่หิวมาก เอิ่ม โอเค โอเค ค่อยเดินนะ โอ้โห เอิ่ม ผมเล่นภาคใหม่ล่าสุดเลยมั้ง น่าจะนะครับ เพราะว่า ภาคนี้ เอ็น พี ซี สามารถแลกของได้แล้วนั่นเอง ดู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 จุ๊บ ไม่ได้ลงมอดนะ อุ้ย เนี่ย ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษหรอก เจออะไรที่มันแบบ ไอ วี ก็เอาฮูไปก่อน นะ เนี่ยครับ ไม่ได้ลงมอดนะครับ อันนี้ของจริงเลย นะ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห yes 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 อย่าเราอย่าเรา ลาเปียกไม้ไปได้เลยนะครับ มองอะไรครับ เราแค่ขโมยของคุณเองครับ ขโมยเตาแม่ง บ้านจนครับ เราจะอาศัยหมู่บ้านนี้อยู่ดีไหม หรือเราจะสร้างบ้านเอง เราต้องนึกแล้ว อืมสวัสดี โอ้ย เราจะทำไงดีครับคุณผู้ชม โอ้ย บ้านมันอยู่ติดทะเลทะเล เราไปสร้างบ้านตรงนู้นดีกว่า โอ้ย มีม้าด้วย สวัสดีน้องม้า อืมเรียบร้อย มีน้ำใจนะเนี่ย ความจริงเรามาจากทางไหนวะเนี่ย เออ นี่เอาไปเลยนี่ โอ้โห แครอท โอ้โห คุณฮะ อ่ะ กินให้หายากเลย ครับ เมล็ด เมล็ด เตียงก็ไม่มีทำไงดีครับ เราไปดีกว่า ผมว่าเรามาอยู่ก่อนนั้นกันดีกว่านะครับ โอเค ไป โอ้โห พร้อมพร้อม พี วี พี ไหม ถามว่าใจมาไหมครับ ใจมาไหม โอ้ยต้องเก็บมันก่อนนะ อีกตัวนึงถามว่าใจมาไหม กูยังไม่มาครับผม จะตายห่า ปิด โอ้โห ไปก่อน ผมไม่เข้าไฟไอ้สัส ร้อนมันลงไปนะครับ โอ้โห ถามว่าใจมาไหม ไปก่อนนะ หาที่หลบกัน เข้าบ้านไปจะวิ่งกับพ่อมึงไงอยู่ด้วย ไง โธ่ เออ โอเค ผม โอเคนะครับก็สำหรับ part นี้ ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้ว